ตอนนี้อยู่ที่หน้าวัดจันทร์ตะวันตกนะครับ ถ้ามองไปจะเห็นหน้าวัดจันทร์ตะวันตกครับ แต่ว่าถ้ามองกลับมาจะเป็นวัดจันทร์ตะวันออกนะครับ เรากำลังมาถ่ายรูป ตรงนี้อยู่ เห็นไหมไกลๆนู่น นู่นเลยครับ เป็นวัดที่สวยมากๆครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดิน เราเดินไป ดู ให้ หรือว่าหามุมให้มัน ใกล้กว่านี้นะครับ เพราะว่าน่าจะมีมุมที่ สวยงามกว่าที่เรายืนอยู่ตะกี้เนาะ นี่ ด้านหลังเป็นนี้เลย ชึบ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  เดี๋ยวเราค่อยไปเอารถเนาะ แล้วก็เข้าไปวัด ตอนนี้ก็พาเดินมาดูก่อน เราเดินจากวัดจันทร์ตะวันออกไปวัดจันทร์ตะวันตกเนาะ นี่อาจจะไกลหน่อย อันนี้ก็อยู่ที่หน้าวัดเลยครับ รอ จริงเราก็ได้รูปแล้วนะ นี่ ได้ละ เดี๋ยวเราไปเอารถแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปด้านในไปหามุมถ่ายรูปที่วัด จันทร์ตะวันตกกัน ครับทุกคนไปะ ตรงข้ามกับวัดจันทร์ตะวันตกก็จะมีวัดจันทร์ตะวันออกนะทุกคนแต่เราจะ แอบแวบเข้าไปที่วัดจันทร์ตะวันออกก่อนเนาะ อนุสาวรีย์ พระพี่นางสุพรรณกัลยา สงสัยตอนเย็นวันนี้เขาจะมี ตรงนี้แน่ๆเลย มี ถนนคนเดินเนาะทุกคนตรงนี้ โอเคทุกคนดูนี่ นี่ จริงๆทุกคนจะเห็น ถ้าจากกล้องจะเห็นกรอบตรงนี้นะครับเห็นไหมประตูสีแดง แล้วก็ด้านในก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ก็เป็นรูปปั้นพระพี่นาง แล้วเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปเข้าไปโดยที่ตรงนี้จะเป็นกรอบ มาดูกัน อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไป ไหว้พระพี่นาง สุพรรณกัลยาก่อนนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระพุทธรูปกันก่อนนะครับไม่ว่าวัดไหนก็ตามเนาะ เราจะต้องไปไหว้พระประธานกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลงมาไหว้พระพี่นางแล้วก็จะไปที่วัดจันทร์ตะวันตก โอเคไป อากาศวันนี้ก็ ร้อนเอาเรื่องเลยครับทุกคนวันนี้ ร้อนแบบร้อนนะ ร้อนเอาเรื่องเลยเนาะ เดี๋ยวเรา ว้าว สวยมาก จากที่เรามาสักการะพระธารณีคาถาเนาะสักการะ พระไภสัชคุรุไพฑูรย ประภาตถาคตแล้วนะครับ แล้วก็บนมณฑปแห่งนี้ก็จะมี หลวงปู่ทวดนะครับ มีองค์หลวงปู่ทวด แล้วก็ มีหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับ อยู่ด้วยนะครับ ก็ เราก็สักการะขอพรแล้วครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปด้านล่างกันต่อครับ แล้วก็มา ที่พระพี่นางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาไหว้พระพี่นาง สุพรรณกัลยาเนาะ สาธุครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปที่วัดจันทร์ตะวันตกกันนะครับทุกคนตอนนี้ เรียบร้อยแล้วไป อากาศวันนี้ค่อนข้างจะครึ้มๆทุกคนก็อาจจะไม่นานผมว่าตกแน่ๆไม่นานตกแน่ๆ ได้โอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดนี้พอดีสักแป๊บนึง ก็ใช้เวลาครึ่งวัน ครึ่งวันบ่าย ไปที่แห่งนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปวัดจันทร์ตะวันตกที่อยู่ฝั่งนู้นวัดจันทร์ตะวันตก ไปกันเลยไปกันเลยทุกคนวัด จันทร์ ตะวันตก เดี๋ยวเราไปดู เป็นวัดสีทอง อารามเลยนะฮะ ที่เป็นมหาวิหารสมเด็จองค์ปฐมนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน ว่าจะเป็นยังไงเนาะ คนค่อนข้างจะ เยอะนะวันนี้ สวยนะตรงนี้สวย เราไปดูด้านบน ขึ้นทางไหนเนาะ ขึ้นตรงนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจ ไปแล้วกัน นี่หรือเปล่า ลองไปดู ชุบชุบชุบ อ๋อ รองเท้าตรงนี้ นี่ทุกคนดูนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น วันนี้ค่อนข้างจะร้อนเลยฮะทุกคน แล้วก็อยู่ที่วัดจันทร์ตะวันตกนะครับ ก็ เดินมาเรื่อยๆ เป็นวิหารสีทองก็จะมีจุดถอดรองเท้า ด้านหน้านะครับตรงนี้ ก่อนที่ เราจะ ขึ้นไปข้างบน ด้านบนก็กำลังสร้างเยอะเลยครับ ด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้ ที่กำลังสร้างเนาะ สร้างเสร็จน่าจะสวยมากๆอลังการมากๆเลยครับทุกคน เป็นโบสถ์ที่ทาสีทองเนาะ หมดเลยนะครับ เข้าไปไหว้พระกัน นี่ดู ก็กำลังสร้างตรงนี้พอดี ก็ในการถ่ายวัด ต่างๆก็จะมีหลายมุมให้เราได้เลือกถ่ายเหมือนกันนะทุกคนดูอย่างนี้สินี่สิ ดูสิ ที่เนี่ย สวยงาม สวยงามแต่ว่าตรงนี้กำลังเพิ่งเริ่มสร้างเนาะ ด้านล่างก็อาจจะยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เป็นลักษณะนี้นะฮะ ด้านล่างเนาะ ก็กลิ่นอาจจะแบบเป็นกลิ่น สีที่ยังทำอยู่นะครับก็รุนแรงเหมือนกันฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อเนาะ ไปกันเถอะ